สั่งรื้อถอนหรือสั่งขี้มูกกันแน่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับ เกินกำหนดหนึ่งเดือนแล้วนะครับกองทัพเรือเนี่ยสั่งรื้อถอนรีสอร์ทรีสอร์ทหรูเนี่ยนะครับแสมสารแต่วันนี้ก็ยังเพิกเฉย นะครับมีคำสั่งออกมาแล้วนะครับให้ทำการสั่งรื้อแต่เจ้าของไม่รื้อ หน่วยงานคือกองทัพเรือทำอะไรไม่ได้ครับนั่งมึนนั่งงงทำอะไรไม่ได้ ตกลงคำสั่งรื้อถอนหรือคำสั่งขี้มูกออกไปครับเนี่ยฮะ ทั้งทั้งที่วันนี้กองทัพเรือจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ ปล่อยให้นะครับคนที่เข้าไปทำเนี่ยนะครับเป็นใครก็ไม่รู้นะครับขอเช่าที่เพื่อทำการเกษตรแต่ไปก่อสร้างขนาดนั้นน่ะแล้วปล่อยให้ก่อสร้าง จนถูกออกมาแฉ แล้วบอกให้สั่งรื้อณวันนี้ครบกำหนดหนึ่งเดือนยังไม่มีการสั่งรื้อใดๆผมถามเลยครับกองทัพเรือคุณทำอะไรอยู่ครับ คุณนั่งกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนอยู่เฉยๆนิ่งๆเหรอครับไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ เกินหนึ่งเดือนแล้วนะครับหลังคำสั่งของกองทัพเรือสั่งรื้อรีสอร์ทหรูแต่ยังไม่มีการดำเนินการใดๆก็บอกแล้วนะฮะวันนี้สั่งรื้อหรือสั่งขี้มูกกันแน่จากกรณีที่ประชาชนนะครับร้องเรียนว่ามีการก่อสร้างรีสอร์ทแห่งหนึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ภายในช่องแสมสารได้โดยรอบจำนวนหกหลังแต่ละหลังเนี่ยมีสระน้ำเนี่ยนะและมีการประชาสัมพันธ์คิดค่าเช่าห้องคืนละนะครับ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน ภายในตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ต่อมาได้มีคำสั่งระงับกิจการโดยนะครับพลเรือเอพลเรือโทนะครับพลเรือโทเนี่ยสุทินหลายเจริญผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบได้ส่งสำเนาหนังสือ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ชลบุรีที่กไก่โคไฟศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์แปดทับหนึ่งห้าหกสี่ลงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกสาม เรื่องการขอเช่าที่ดินราชพัสดุแปลงเลขที่นะครับขอไข่บอใบไม้สี่แปดหนึ่งบางส่วนและสำเนาหนังสือกองทัพเรือสัตหีบที่กกไก่หอหีบศูนย์ ห้า สอง หนึ่งทับสาม หนึ่ง แปดเรื่องแจ้งหรือถอนสิ่งก่อสร้างลงวันที่ สิบสี่ มีนาคมสองห้าหกหกให้กับอำเภอสัตหีบให้นะครับการขอความร่วมมือในการกำกับดูแลและการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างรีสอร์ทตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบโดยนางสาวลมมณีโจ ได้ขอเช่าที่รัฐราชพัสดุในแปลงดังกล่าวเพื่ออยู่อาศัยและการเกษตรเนื้อที่เจ็ดไร่สองงานนะครับเจ็ดไร่สองงานแล้วก็แปดตารางวานะครับซึ่งเป็นที่ราชพัสดุใช้ในราชการกองทัพเรือโดยนางสาวลมมณีได้ก่อสร้างก็ได้ก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ขอเช่าซึ่งยังไม่ได้รับ ขอการขออนุญาตจากราชการเป็นการละเมิดต่อกฎหมาย ฐานทัพเรือสัตหีบจึงให้นางสาวลมมณีนะครับหรือถอนสิ่งก่อสร้างพร้อมขนย้ายสิ่งต่างๆออกจากพื้นที่และปรับพื้นที่ให้อยู่ในสภาพเดิมภายใน สามสิบ วันล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนผู้สื่อข่าวลงพื้นที่รีสอร์ทดังกล่าวนะครับซึ่งปัจจุบันเกินเวลา สามสิบ วันตามที่ระบุในหนังสือแล้วหนังสือหรือถอนลงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก เบื้องต้นรีสอร์ทไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไปข้างในส่วนที่พักจำนวนหกหลังก็ยังไม่ได้รื้อถอนแต่อย่างใด สรุปคือ นะครับรวมถึงยังไม่มีเจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือหรือองค์กรบริหารนะครับส่วนตำบลแสมสารเนี่ยเข้ามาตรวจสอบตามคำสั่งหรือถอนแต่อย่างใดสร้างความสงสัยแก่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจำนวนมากขณะที่ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไม่สามารถให้คำตอบได้คำตอบได้แม้กองทัพเรือจะสั่งดำเนินการแล้วซึ่งแน่นอนครับกองทัพกองทัพเรือสั่งดำเนินการแล้วแต่เหมือนกับสั่งขี้มูกอะครับไม่มีความหมาย ไม่รื้อมีอะไรไหม มันคืออะไรครับในเมื่อคำสั่งสั่งให้รื้อก็ต้องรื้อถ้าเป็นของชาวบ้านปกติธรรมดาป่านนี้โอ้โหเอาทหารเอารถอะไรเข้าไปรื้อหมดแล้วแต่นี่ทำไมคุณไม่รื้อ นี่คืออะไรครับ นี่คือสิ่งที่กองทัพเรือทำเหรอครับ สั่งให้รื้อแต่ไม่รื้อกองทัพเรือก็ทำอะไรไม่ได้ วันๆนี้กองทัพเรือนั่งทำอะไรครับนั่งกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนรอ ถึงปี ขั้นขึ้นตำแหน่งขึ้น แบบนี้เหรอ นี่เลยคือคือสิ่งที่กองทัพเรือทำถามหน่อยเถอะครับว่าวันนี้คุณไม่มีปัญญาทำอะไรนะครับคุณสั่งรื้อสามสิบวันเขาไม่รื้อคุณก็ทำอะไรไม่ได้นั่งมองอย่างเดียวนั่งดูเฉยนิ่งแค่นั้นเหรอรอให้เรื่องเงียบรอให้เรื่องหาย แล้วก็กลับมาเปิดต่อแบบนั้นเหรอครับ ประชาชนคงไม่ได้เงียบและคงไม่ได้นิ่งเฉยกับเรื่องนี้แน่นอน บอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้ประชาชนจะต้องติดตามนะครับกองทัพเรือคุณทำอะไรอยู่ ละอายใจบ้าง นะครับว่าคุณตอนนี้กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนอยู่ ทำงานให้คุ้มค่ากับเงินเดือนหน่อย ที่ดินแค่นี้คุณยังปกป้องไม่ได้คุณยังดูแลรักษาไม่ได้แล้วคุณจะบอกว่าคุณจะรักษาปกครองประเทศได้เหรอครับกองทัพเรือฝากเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ